ดูแลป้องกันตัวเองจากโควิดฉบับประชาชน ล้างมือบ่อยๆก็ช่วยได้เหมือนกัน จุดที่คนสัมผัสร่วมกันบ่อยๆก็ควรทำความสะอาด จะไปซื้อของหยิบเงินเฉพาะที่จำเป็นหรือใช้เงินออนไลน์เพื่อจะได้ไม่ต้องสัมผัสกับคนอื่นเยอะ ไปซื้อของมาหรือหยิบของมาจากที่อื่นเราควรทำความสะอาดก่อน หรือเวลาไปกินข้าวแขนข้อศอกข้อมือสัมผัสกับโต๊ะเก้าอี้ก็ควรทำความสะอาด สิ่งที่ใช้ร่วมกันบ่อยๆฉีดมันให้หมดทำความสะอาดให้หมด โอ้ยลืมไปคนว่ะ อุปกรณ์ทำงานใช้งานคนเดียวก็ช่างห้ามไว้ใจ ถ้ายังไม่สะใจกลัวมีอันตรายอยู่ฉีดมันตัวเองไปเลย แทนน้ำหอมนี่แหละ ตูดไปนั่งมาก็ฉีดมันให้หมด ตายแน่นอน ไม่ใช่โควิดนะผมนี่แหละ